อยู่บ้านอยู่บ้าน
ในนี้พี่
ที่บ้านที่ผม mark เลย
อยู่บ้านสองชั้นอยู่บ้านสองชั้น
ใช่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 สามตัวสี่ตัว
แตก
เต็มที่เต็มที่
Enemy eliminated.
จะทำไม่หายเลยว่ะโอ้โหเสียงจริง
แตกหนึ่ง อยู่บ้าน L
Roger that.
ในบ้านพี่ในบ้าน
โอ้ชิบหายตีนเต็มเลยหมีเอ้ย
ออกก่อนพี่ออกก่อน
นี่เหมือนผมยืนงงในดงตีนไงลูก
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนพี่ตีออกก่อน
ออกยังไงเราหมีแม่งจำแผนขึ้นมา เมื่อกี้
Dog tags and help them return to the battle.
เขาใช้ดาบ
รอหนึ่ง
ก็ ตอนแรกว่าจะยิงไอ้ตัวล่างอะนะ
แตก แตกหนึ่ง
อู้ยไม่ทัน ผมโดดขึ้นไม่ทัน
Your teammate has been killed.
ไม่เอ้ยอยู่หน้าบ้านพี่ อยู่ในบ้านสองตัว
อะไรไม่ได้นะ
แตก
สวย ซ้ายมืออีกนิดนึงพี่
เห็นเลยใช่ไหมก๊อฟ
อยู่ซ้ายมืออีกนิดนึง
อืมเป็นประกาศ
อย่าโดน ผมเดี๋ยวผมโดดลงแป๊บเดียวแล้วกัน
ข้างหน้าพี่เขาจะเอารถนะอยู่ข้างหน้า
แตก
ชิบหายผมไม่มีปืน
อืมไม่ทัน
Enemy eliminated.
ตายละตายละอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยพี่
ล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งพี่
อยู่ตรง
ล้ม
บนหัวผมนะระวังนะพี่
ลงใหม่
เขาโดนใหม่แล้วนะ
โดดพี่ตัวโดดมาก็โดด
สวยพี่
แป๊บนึงนะหมีนะเติม
ระวังนะมันเล่นไอ้
พี่ตี
ลมอยู่
พยาบาลนะระวังนะ
smoke ก่อนพี่ smoke ก่อน โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอ้ยมียิงจากอีกฝั่งนึง
แล้วสโมองเดี๋ยวเขาเห็น
ไปหาละ
หมด
โอ้ยหนูโดน
นั่นแหละสวยงาม
หนูโดน
โอเค
Return to the battle when the next revive flight
เดี๋ยวพี่รีเกมก่อน
โอ้โอ้
arrives. The revived flight will arrive in 1
ตีตีตีคานบางนี้ตี คานบางนี้มันมีทนายอยู่ไอตัวน่ารำคาญอยู่
โอ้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  ผมดูก่อนอ๋อที่
ตัวน่ารำคาญคอยห
นั่นไง
เขายิง
ลอย
ไม่ทันขาดคำเอาตายแล้วนี่ตายเลยใช่ไหมพี่
นี่ไงมันหลอยอยู่ตรงนี้ไง
Range.
มันนั่งหลอยอยู่
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
The airdrop is coming.
เอาพี่พี่ก๊อฟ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 พี่โอ้พี่ก๊อฟพี่พี่ก๊อฟพี่ คือพี่ก๊อฟทำเหมือนน้องกับนุ่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
Exploration.
ตีบอกพี่แม่งพี่กอบแม่งเล่นกูแล้ว
ทำกับน้องกับนุ่ง
The safe zone is collapsing.
Airdrop is coming.
พี่ตีกล่องอะไรเนี่ย
Your teammate
กล่องนี้กล่องนี้กล่องตรงสลิงกล่องตรงสลิง
เก็บเลยเก็บเลยวงมันไกล
Airdrop incoming.
ตีตีเดี๋ยวพี่ทิ้งรถไว้ให้นะ
เก็บเลยเก็บเลยกล่องมัน
เดี๋ยวพี่ทิ้งรถไว้ให้
วงมันไกล
Airdrop.
เดี๋ยวพี่ทิ้งรถไว้ให้ตี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บในวงเอาก็ได้พี่ เดี๋ยวเก็บในวงเอาเดี๋ยวเก็บในวงเอามันวงมันไกล อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างหน้าพี่
เขายิงมาเขายิงมานะระวังข้างหลัง
สวยพี่ ไปช่วยไปก๊อฟก่อนพี่ไปเติมไปก๊อฟก่อน
โอ้ย
จีใจเย็นนะพี่
ไม่ไปดีกว่า
ใจเย็นนะ
Airdrop has been delivered.
ไป
เดี๋ยวสไลด์ตรงนี้สไลด์
ไกลไม่ไกล
Terminal is almost ready.
ตรงหินนี้
แตก
นั่น
สวยพี่
ละ มีฮอเข้าเด้อครับ
เฮ้ยมีในน้ำนะ ในน้ำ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 
โอเคเอามาเอามา
หอ
ในน้ำในน้ำ
เอามาเก็บเพื่อนเขาเลย
เข้าพี่โฟนะ
พี่อีฮอหน่อยจะแตกแล้ว ลงแล้ว
The safe zone is collapsing.
หลังหิน
ในเอาอยู่ป้อม
แตก
เรือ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 
หลังหินแตก
มีคนขับเรือ
ดาวหนึ่ง
เป็นรังแยก
ไม่บอกนะ
เขาบนเขาอีกบนเขาอีก
หมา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 มันกัดผมหมามันกัดผม หมาหมาไม่กัดผมหมาไม่กัดผม หมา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 
หมดหมด
หมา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 
พี่ก็ยิงคุณสิ
เมื่อกี้บัฟเลือดอยู่
หินหน้าตัวนึง
Airdrop has been delivered.
ว่ามาหาพี่ตัวหนึ่งตีระวังนะ
โดนไปนัดหนึ่งไม่ตาย เหลือจะเชื่อ
ไหนพี่
คิว9ระวังโดนลูดนะ
ไม่ตายวะสามนัดเนี่ยเยอะนะไม่ตายสามนัดผมบอกแล้ว สามนัดไม่ตายผมบอกแล้วปืนหาเนี่ย
อดจ้า
บีวายนี่เลิกเลิกเลิกเลยแม่งสามนัดเมื่อกี้
ไปเลย
โอ้โห